สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่ในช่อง King ที วี อีกแล้ว วันนี้เราจะมา เอ่อ วันนี้เราจะมาวาดรูป ก็อดซิลล่ากันนะครับ วาดเลย อ่าพูดทำอะไรไป มันเยอะเกินไปนะครับ ก็ต้องล่างเส้นก่อนนะครับ เหมือนเดิม อันนี้ไม่ใช่หัวนะครับ แต่เป็นท้อง เราจะวาดก็อดซิลล่าแบบน่ารักน่ารักกันนะครับ อ่า วาดตามกันไปเลยนะครับวงกลมสองตรงตรงนี้นะครับ อันนี้น่ารักนะครับ ไม่ได้แบบ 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 ไม่ได้แบบในหนังนะครับ อ่า หัว อันนี้ บางคนอาจจะคิดว่า เฮ้ย น่ารักนี่มันต้องหัวตัวตัวเล็กไม่ใช่เหรอ ไม่จำเป็นนะครับ วาดให้มันน่าน่ารัก ก็น่าจะพอแล้วนะครับ ถึงตัวอาจจะเป็นงูอนาคอนด้า แต่ว่าถ้าตัวน่ารักก็ ก็น่ารักนะครับ นะครับ อันนี้ไม่ใช่กอซิลล่านะครับ ผมตั้งชื่อให้มันว่าหนูทอดนะครับ มันจะอาจจะเป็นกอซิลล่า เอ้ย มันอาจจะเป็นจระเข้หรือตัวอะไรนะครับ แต่ผมมันตัวเล็กๆแบบนี้มันเรียกหนูนะ แต่มันตัวสีน้ำตาลผมเลยเรียกหนูทอด ไปนะครับ มันใช่เรื่องมันเนี่ย อ่ะ มาวาดขากันเลยนะครับ ขาเนี่ยอาจจะไม่มีทริคนะครับ อ่ะ วาดแบบนี้ ถ้ามันขาข้างนี้นะครับ วาดแบบนี้ไปเลยนะครับ นี่ครับ มันครึ่งวงกลมเฉียงนะครับ แล้วก็ วาด ส่วนตรงนี้ไปนะครับ จากนั้นเล็บ คนก็คิดเอาเองกันเลยนะครับ อ่า ขานะครับ ข้างนี้ก็ ถ้าคนแบบสนใจวาดรูปแล้วฝึกมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะวาดได้นะครับ อ่าหาง เส้นระดับสายตาของตัวนะครับ แขนนะครับ หน้าครับต้องยื่นออกไปนะครับ ไม่มันดูเกรงคราลาม นะครับ ก็อดซิลล่าผมไม่ค่อยได้ดูนะครับ ไม่ได้ดูเลยแหละ ไม่ได้ดูเลยนะครับ แต่รู้จักนะครับ เพราะเพื่อนนะครับ เพื่อนแล้วก็ที่ผมเลื่อน ดูโทรศัพท์นะครับ ก็จะมีพวกก็อดซิลล่านะครับ อยู่นะครับ พอดีช่วงนั้นมันดังนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ ผมไม่ดูนะครับ ผมไม่ได้ติดตามก็อดซิลล่า เอาเป็นว่าผมไม่เคยดูเลยก็แล้วกันนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ วาดเส้นระดับสายตา อีกนิดหนึ่ง อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ล่าง ภาพล่าง ก็อดซิลล่า โอ๊ย ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ อ่ะจากนั้นก็ลงมือกันเลย
ก็อดซิลล่าตัวอะไรอะ
ตัวเฮ่ อ่าประมาณนี้ นะครับ
มีเหนียงเลย
ก็อดซิลล่าน่ารักนี่ น่ารักเกินไปน่ารักจะต้อง
น่ารักไม่จำเป็นต้องมีเหนียงก็ได้
ยุ่งอะไรอ่ะอันนี้ครับใครเคยวาดทีเล็กนะครับวาดแขนให้เหมือนทีเล็กไปเลยนะครับมันจะดูน่ารักนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับไม่เส้นล่างไม่ต้องวาดนะครับ นี่นะครับนี่นะครับ ก็ต้องมีรอยยับกันบ้างนะครับ อ่ะมือผมอาจจะบังนะครับคลิปเมื่อก่อนมือผมก็บังนะครับ อืมต้องเก่งมากครับต้องเก่งมากครับจังหวะนี้ อืมอ่ะ ต้องมีรอยยับนะครับ อ่า จากนั้นก็ช่วงท้องนะครับ ช่วงท้องวาดอย่างนี้นะครับอ่าจากนั้นก็ช่วงขาอีกข้างหนึ่งนะครับ อ่า ปึ๊บ อ่ะ จากนั้นหางนะครับ หางนะครับ ผมอาจจะล่างผิดนิดนึงนะครับ หางนะครับจะมีจะต่อกับลำตัวแบบนี้ครับขอใช้ดินสอนะครับ นี่นะครับหาง ต้องต่อกับลำตัวแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ต้องเป็นแบบนี้ครับถึงจะถูก นี่นะครับ จากนั้นหน้าตาคุณก็ดีไซน์เอาเองเลยก็แล้วกันนะครับ หน้าตาก็อดซิลล่าผมจะต้องมีความ จะต้องมีความ น่ารักบองแบว ปิ้ง อ่าตาโตขึ้นมาปิ้ง ฟันนะครับว่าประมาณนี้ หน้าผมอาจจะไม่ค่อยแบบถูกใจคนอื่นนะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ พอดีผมอยากว่าชอบแบบนี้นะครับ ช่วงนี้ผมอาจจะหันมาทำคลิป บ่อยนิดนึงครับก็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  ก็เพราะว่า อืม เพราะว่าผมเอออารมณ์ไหนก็ไม่รู้นะครับ นี่นะครับ คลิปนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับแต่คลิปนี้นะครับเราจะมาลงสีด้วย นะครับ นี่เลยครับขอยางลบหน่อย อืม ยางลบไมเนอร์ ผมต้องจับกระดาษนะครับเพื่อให้มันแบบ ไม่ยับ
หึ อ๋อ
นี่นะครับ นี่ก็อดซิลล่า อันแสนตะมุตะมิ แล้วจะมาลงสีด้วยนะครับ เอาสีมาหน่อย สีอยู่ไหนอ่ะ ผมไม่
ใช้สีเมจิกก็ได้
ผมไม่ค่อยได้เตรียมพร้อมนะครับ อืมขอหาก่อนนะคะ อืมอ่า อ่ะ ไม่น่าหยิบมาเลย แต่ขอสีไม้ได้ไหม
ไม่ได้อย่างนี้แหละดีแล้ว
แล้วสีไม้อยู่ไหนอ่ะ
ใส่สุดๆโอเคละ
อ่ะ ขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ อ่า สีไม้นะครับ ปกติผมถนัดคอลีนมากกว่านะครับ แต่ว่าคอลีนมัน ไม่ได้ไม่ไม่ได้มีอยู่นะครับ แล้วก็เรื่องสีเนี่ย ไม่ค่อยได้จำเป็นนะครับ เพราะคอลีนอ่ะมันจะใช้ลื่นใช้ง่ายนะครับ เราใช้อันนี้ก่อนดีกว่า มีหกสิบสีนะครับ มีแบบก็เดี๋ยว ก็อะไร อ๋อ <laughs> ขี้ยางลบนะครับ นี่นะครับ มีสองแถวนะครับ ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ ถ้าคลิปนี้สปอนเซอร์เข้าผมจะดีใจมาก นะครับ อย่าลืมนะครับ อ่า วาด ระบายสีกันเลยนะครับ ก็อดซิลล่านะครับ จะมีความสีดำอยู่ นะครับ แล้วก็มีสีฟ้านะครับ ผมวาดตัวพระเอกเนาะ สีดำ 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 ใช้เวลาในการหาประมาณหนึ่งเลยนะครับ ก็สีสีดำอยู่ไหนเนี่ย ไหนกันครับเนี่ย เออ ขอโทษด้วยนะครับ ผมขอโทษ อ้อ นี่ไงครับ นี่ฮะ จะมาลง ลงสีตัวกันเลยนะครับ ส่วนสีนะครับ ก็ กองไว้ตรงโต๊ะนั่นนี่แหละ นะฮะ ระบายสีอ่อนๆไปก่อนนะครับ บางคนชอบกดเข้มก็แล้วแต่คนนะครับ ผมชอบลงสีอ่อนๆนะครับ แล้วผมปวดปวดมือนะครับ บางคนอาจจะคิดว่าผมสมอยก็ แล้วแต่คนอีกนะครับ ไปตรงตัว ตรงขา ตรงตัวอีก คลิปนี้ไม่มีตัดต่อนะครับ คลิปอื่นก็ไม่มีตัดต่ออาจจะใส่เอฟเฟกต์บ้างนะครับ อย่างเช่นคลิปกันดั้มกับ คลิปที่ผมรีวิวกาชาปองที่ผมกดมานะครับ ระบายสีไปนะครับอ่อนๆอ่อนๆนะครับ ฮัลโหล มีใครคุยกับผมอยู่บ้าง ผมอาจจะพูดน้อย พูดน้อย พูดน้อยนะครับ ผมต้องระบายสีนะครับ ระบายสีผมอาจจะไม่ค่อยเนียนมากนะครับ เดี๋ยวผมมาเก็บรายละเอียดกันนิดหน่อยนะครับ ตอนที่ผมหยิบจับกล้องหรือว่าโดนกล้องนะครับ ก็จะมีเสียงกลึกกลึกกลึกนะครับ เพราะผมไปดูคลิปอื่นนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ถ้าเสียงเออมันเสียงมันดังมากเลยนะครับ เว เวลาระบายสีนะครับ พยายามระบายสีให้มันโทนเดียวกันนะครับ ปัด ปัดลงก็ปัดลงนะครับ จะมา ถ้าจะระบายสีแบบนี้นะครับ มันจะไม่สวยนะครับ แล้วก็จะมีจุดขาวๆเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าคนจะกดหนักนะครับ คุณจะกดหนักนะครับ ก็สามารถระบายแบบนี้ได้นะครับ หยิบยางลบมาหน่อยสีขาว Thank you อ่า ผมก็ไม่ค่อยเตรียมพร้อมอะไรเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สีฟ้านะครับ ข้างหลังมัน เริ่มมาสองโทน ฟ้าเข้มฟ้าอ่อนนะครับ ฟ้าเข้มระบายข้างนอกนะครับ อ่า ฟ้าอ่อนนะครับระบายข้างในนะครับให้มันมีพยายามให้มันมีสี ขาวๆหน่อยนะครับ มันจะดูมีแสงขึ้นนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ สีดำนะครับมาลงเงานะครับ เงาตามข้อพับข้ออะไรต่างๆนะครับ เงาเงาตรงอับตรงอะไร ต่างๆนะครับ นี่นะครับ ระบายสีใบนะครับ เออ นะครับเงานะครับ ตามจุดอับ อ่ามังกร <laughs> ไม่ใช่มังกรนะครับ ก็อดซิลล่านะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วลงรายละเอียดต่างๆมานะครับ ผมจะทำให้หน้ามันนะครับเจอกับแสงนะครับข้างหลังก็จะมืดๆนะครับ อืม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  นี่นะครับแล้วก็ สิ่งที่ผมชอบทำนะครับ เขียนลายเซ็นมั่วๆนะครับ ข้างหลังตัว อาร์ นะครับผมชอบเขียนแบบนี้ นะครับ อ่าบางคนอาจจะคิดว่า เอ้ยพี่เขียนเอ่อวาดวิวข้างหลังด้วยสิ คลิปมันจะนานเกินไปครับอีกอย่างหนึ่งก็คือผมไม่ค่อยถนัดวาดของพวกนี้นะครับ ทุกคนอาจจะมีแบบวาดไปเรื่อยๆนะครับแต่ผมไม่วาดนะครับ อ่าถ้าใครอยากให้ผมวาดวิวก็คอมเมนต์มานะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับในคลิปก่อนๆนะครับให้คอมเลือก คลิปที่ไม่มีผมอยู่คลิปหมาคลิปแมว คลิปอืมคลิป คลิปของเล่นนะครับ ที่ผมถ่ายไม่พูดอะไรประมาณนี้นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอ ลาไปก่อนนะครับ ใครชอบก็อย่าลืม นะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย